มื้อนี้มาเบิ่งป้าบัวศรีเก็บผักไปขาย มื้อนี้ได้ผักอีหยังไปขายแหน่
ได้ผักคะน้าแหน่ ผักกาดกอบแกบแหน่
ผักกาดกอบเกียบนี่คือผักกาดหลุยแม่นบ่
แม่น
เก็บแล้วหรือยัง
เก็บแล้วแต่เพิ่นได้กอกวางไว้พูน ในกระท่อมพุ่น
อ๋อเก็บแล้วแล้วมาบ่ทันเพิ่นอีกแล้ว
มานี่ก็
ตั้งนั้นก็เพิ่นเก็บผักชีเนาะ
นี่ก็ถอนผักชีแหน่ ที่มันเป็น
มาเบิ่งทางนี้เพิ่นถอนผักชีลาว
ที่ลาว
มีทั้งผักชีลาวผักชีไทย อันนี้ผักชีไทยค่ะ
อืม ที่ไทยมันใหญ่อยู่
อืม งามงามเขียวดีขนาดเลย
อันนี้ก็บ่งามดอกเด้
อันนี้ผักชีลาวค่ะ ถอนส่งแม่ค้าบ่
นี่ผักชีลาว ถอนส่งไหมค่ะ
เขียวดีขนาดเลยเนาะ
เขียวอยู่
ใส่ปุ๋ยอีหยังคือเขียวงามแท้
ใส่ปุ๋ยยูเรีย
ผักใบนี่เราต้องยูเรียเบิดเลยแม่นบ่
นี่ใบแบบนี้ยูเรียนี่แบบนี้
ใบแบบนี้
แบบแบบนี้ก็ยูเรีย นี่
แบบกวางเอยแบบคะน้านี่ก็ยูเรีย
แมนยูเรียอยู่แต่ว่าใหญ่มากเขาก็ใส่ สูตรเสมอผสมแน่
เออ
แต่ส่วนมากสิใส่แต่ยูเรียนะ
อัน ยูเรียนี่มันข่อยว่ามันเค็มข่อยเคยเอาใส่ผักแล้วมันลวกแหม หรือว่าเราใส่
บ่ลวกได้ล่ะข่อยว่านเลยข่อยก็หดน้ำนี่คือบ่เป็นหยังได้ล่ะนะ
บ่ แสดงว่าคนเฮ็ดเป็นกับเฮ็ดบ่เป็น
จักแล้วล่ะ
<laughs> ข่อยใส่หลายเกินบ่จักเนาะ
โอ้ยข่อยยังว่านโคบโคบลงโหลดแล้ว
มันบ่ค้างอยู่นำใบบ่
ข้างยุ่นเหลียวข้างหดยอดพุติ
ก็รดน้ำใส่
แต่ว่าเฮาก็มาฝ้าวเปิดน้ำใส่
อืม
ให้มันไหลลง
หว่านเป็นเม็ดเลยว่าติ
แมนตำวานเลยแล้วผู้ใดสิไปทนห้อยอยู่หัน
มื้อนี้แม่ค้าสั่งจักโลผักชีนี่
หมูหูถอนได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นแล้ว
ถอนได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น
อืม
แปลงนี้กะว่าได้จักโลได้ถึงห้าโลบ่
บ่ถึงดอกคือ
คุณน่ะพี่น้อง
ถึงดอก
ต้นที่มันเลยบ่ใหญ่
ต้นมันที
หว่านที่ไป
เออ
อันเบิ่งเบิ่งแหนมเบิ่งก็คือจั่งต้นบ่ใหญ่ถอนออกมาก็ต้นใหญ่เนาะ
กับพวกเบิ่งอยู่ได้ล่ะคันเฮาเอาตีนเอาหยังมันออกจังซี่
อืม
ก็ย้อนผู้เขาถอนมาบ่ลอกให้เล่านั่นโอ้ยก็ย้อนเล่าอยู่ตัว
ต้องมานั่งลอกเอง
ต้องมานั่งลอกเอง
อันนี้ป้าบัวศรีเพิ่นถอนแล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้เรียบร้อย
เฮ็ดให้เรียบร้อยไปกำเอาโลด
เออ ไปกำเอาเลยนี่ค่ะ เอาใบลางเอาหยังออกให้เรียบร้อยเลย
เออ มีแต่ไปกำ เอาเลยแล้วแม่ค้าบ่ได้ยาก
อืม แต่ว่าบางบางสวนนี่เพิ่นก็สิเอาแบบถอนมาเลยแม่ค้าต้องไป
ถอนมาเลย
ไปนั่งเสียเวลาลอก
เออ
นั่งเสียเวลาแต่งอีกก็ช้าเพิ่นเนาะ
แต่งออกเพิ่นก็ซ่าเพิ่น
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยมีเวลา
ออนซอนแต่ผักไอ้กาดผักกาดกอบแก๊บเจ้านะผักกาดขาวนะงามแรง
เอองามอยู่พุ่น
อันนี้คือกวางตุ้งใบค่ะ
ห่วย
นี่ห้อยห้อยเพิ่นถอนไปแล้ว งามคัก ถอนส่งแม่ค้าตลาด
ตุ่งใบบ่ทันได้ตัดอยู่เพิ่นว่าบ่ทันให้ตัด
อ้าว คือมีห้อยตัดล่ะนี่
ของคุณนายไทยยังอยู่ สิแม่นมื้ออื่นบ่จักจังสิได้ตัด
อืม บ่ มีห้อยตัดนี่ไผสันตัดไปไสสัน
ตัดอันให้อันเมียไอ้น้อยเพิ่นมาซื้อ
อ๋อ เพิ่นบ่ทันได้ตัดส่งตลาด มีคนมาซื้อไปแล้ว นึกว่าเพิ่นตัดส่งตลาด ต้นซ้ำนี่กำลังพอกินค่ะ งาม ผักกวางตุ้งใบกะอย่าให้แก่เกินนี้ค่ะ
เมียไอ้น้อยเพิ่นมาซื้อไปลวก
แปลงนี้เป็นผักกาดกอบแก็บเพิ่นเอิ้นมันเป็นผักกาดขาวนั่นล่ะพี่น้อง บางคนก็เอิ้นผักกาดลุยว่าจั่งซี้ หว่านทีทีแหม
สิได้ป้าทิ่มแล้วล่ะต้นนั้น
นี่ ห่วย คือว่าสิปาถิ่ม
มันทีเกิน
ฮะ เป็นหยังคือสิปาถิ่ม
เพียลงมันน่ะได้ส่วนผุน
เพลี้ยลงแล้วว่าติ
บ่ได้ฉีดยาจักเทื่อ
ทางนี้ก็จะเป็นขึ้นฉ่าย ผักขึ้น ขึ้นฉ่ายบ่เขาเอิ้น นี่ค่ะ กำลังงามคือกัน ยังต้นน้อยๆอยู่ค่ะ บ่ทันใหญ่ มีอยู่แปลงเดียวค่ะ โอ้ย งามงาม พุ่นนะ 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 โอ้ อ่อนซ้อนหลายค่ะ นี่ แล้วก็หว่านทีโพด ผักกาดขาว นี่ มีร่องรอยการเก็บแล้ว เพิ่นเก็บไปแล้ว เพิ่นบ่ทันได้เอาใส่ถุงอยู่ค่ะ ทางนั้นก็จะเป็นคะน้า คะน้าเพิ่นก็งามงามค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นคะน้า น่าสิเป็นคะน้าฮ่องเต้ค่ะ ที่แรกคิดว่าคะน้าเห็ดหอม มันบ่แม่นค่ะ น่าสิเป็นฮ่องเต้ หรือว่าสายพันธุ์อันใดก็บ่ฮู้แหม ลืมถามเลามา ต้นใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่อวบ มีร่องรอยการถอนขายแล้วนำ ถอนขายกับนี่ละกับสวนนี่ค่ะ เบิ่งต้นนั้น นี่ ต้นใหญ่อวบ เป็นตะพัดน้ำมันหอยแซ่บคักค่ะ นี่ ทางนี้ก็จะเป็นคะน้าต้นน้อยของเพิ่น นี่ค่ะ คนละรุ่น งามคือกันค่ะ ต้นน้อย เขียว มองแล้วสบายตาอีหลีค่ะ มองสวนผักของป้าบัวศรี ข้อยก็สิมักมาย่างมาเบิ่งสวนผักนี่ ยามมื้อแลง เบิ่งแล้วก็มีความสุขค่ะ ก็อยากให้หมู่เบิ่งนำ เจ้าของสวนเพิ่นก็ภูมิใจ ปลูกผักได้งามค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าผักไอ้กาดขาวของเพิ่นมันเริ่มบ่งามแล้ว ใบสิไหม้สิหยังเข้ามีหนอนลงเพิ่นว่าจั่งซี้ แต่สำหรับข่อยก็ว่ามันงามอยู่เดะส่ำนี่ แต่เจ้าของสวนเพิ่นว่าบ่งาม เพิ่นบอกมาถอนไปกินเลยเพิ่นว่า บ่ต้องซื้อบ่ต้องหาอยากยามใดมาเอาไปเพิ่นว่า งามอยู่เพิ่นก็ว่าบ่งามแหม มันก็สิมีสนทางนั้นนิดนึงที่ว่ามันเป็นใบกรอบๆใบใหม่เข้าทางนั้น อันนี้ก็ถือว่างามสุดยอดแล้วนี่ มาเบิ่งกะหล่ำอีกค่ะ มาสวนกะหล่ำต้องเบิ่งกะหล่ำ เบิ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่มีลูกค้าสั่งกะหล่ำบ่เนาะ อ๋อ เขาเจ้ามาเอาเทื่อละหัวเทื่อละหัวสองหัวแล้ววะ กะหล่ำงามคักค่ะ เบิ่งหัวนี่ก็ใหญ่ๆแหม มาเบิ่งแปลงต้นหอม ต้นหอมนี่ปลูกบ่หลายตัวนี่ ต้นหอมนี่ปลูกพอได้กิน แต่ว่าเพิ่นไปปลูกอยู่ทุ่งนาพู้นหลาย เออ อยู่ อยู่ที่อีกแปลงหนึ่งน่ะค่ะ เพิ่นปลูกหลาย แต่ว่าสวนข้างบ้านนี่ปลูกพอได้กินค่ะ กอใหญ่กองามคัก โอ้ย ตอนซ้อนข่อยคือปลูกบ่ได้จั่งซี้แน่เนาะ มาเบิ่งดอกผักชี งามขนาดเลยค่ะ อันนี้เพิ่นเอาไว้ทำพันธุ์ต่อ สวยๆเลย นี่ มาหยังบาดนี้ถือมีดย่างไปตาย้านแท้ <laughs> มีลูกค้ามาซื้อ มีลูกค้ามาซื้อกับไอ้ผักกะหล่ำในสวน เลือกเอาเลยค่ะ เลือกเอาเลย นี่ล่ะได้ขายอยู่ตลอด ขายอยู่เบิดมื้อ
เอาไปเฮ็ดจั่งใดกิน